ในการรำกุยลุยซุ้มได้แล้วครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่าท่าแรกนะครับ นบไหว้พระเจ้า อ่านบไหว้พระเจ้านะครับท่ากำลังจะไหว้พระเจ้า พระเจ้าพระเจ้าในที่นี้หมายถึงพระพุทธรูปนะครับ นบไหว้พระเจ้าคือไหว้พระพุทธรูป หรือพระพุทธเจ้าพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งชาวไทยพวนของเราก็นับถือและเลื่อมใสศาสนากับพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว อ่าท่าต่อไป ตื่นเช้าเสือบาทอ่านี่ตื่นเช้าเสือบาท ก็เหมือนจับข้าวใส่บาตรนะครับ ตื่นเช้าเสือบาตร อ่าหาบซ้าเนี่ยอันนี้เป็นท่าหาบซ้านะครับ หาบซ้า หาบซ้าหมายถึงหาบหาบ อ๋อ อ่าหอบศาสตร์ต่อไปเป็นหอบศาสตร์นะปะอ่าหอบศาสตร์ เข้าหัวคาดอันเนี้ยเข้าหัวคาด หรือเคียนหัวนะเข้าหัวคาด อ่าพายถง ฟ้าวไปหาให้ อ่านี่ท่าฟ้าวไปหาให้เนาะ ไถนา นี่ท่าไถนาเนี่ย ดันเข้าไปดันออกไปไถนา อ้าวทางโค้ง อ้าวเอาหญ้าออกไปเคลียร์มาหญ้าออกไป ทางโค้งทางโค้ง อ่าเดือนหกฝนลง อันนี้ไม่ใช่เดือนหกละอันนี้เดือนเก้าละเดือนเก้าเข้าเดือนสิบนะเดือนหกฝนลง น้ำเต็มทุ่งเต็มหนองเนี่ยน้ำเต็มทุ่งเต็มหนอง ก็ใช้แทนเป็นท่าบัวบานนะเนาะท่าบัวบานของนาฏศิลป์เป็นท่าบัวบาน น้ำเต็มทุ่งเต็มหนองอ้าวมาเนอสู่เจ้ามาเนอสู่เจ้าเห็นไหมนางรำเขาเรียกละมาเนอสู่เจ้า อ้าวซอยกูเข้ากูของ กูเข้าก็มาอาการดำนั่นเนาะดำนาเนาะจับข้าวดำใส่นา ผักใส่ในเลนกูเข้ากูของ ห่วมแห่งไอ้น้อง อ่ามาร่วมแรงกันเหมือนท่าท่ารักถ้าเป็นภาษาศิลป์เป็นท่ารักห่วมแห่งไอ้น้อง สร้างดินทองบ้านเฮา แล้วก็จะลำซ้ำอีกทีนึง กลับใหม่เป็นนบไหว้พระเจ้าอีกเทื่อหนึ่ง
หน่อไม้ดองค่ะ
แกงหน่อไม้ดองภาษาลาวเขาเรียกว่าแกงจ้า
ไม่ต้องกลัวว่ามีปลาร้านะคะ
อ่าขอเสียงตบมือให้หน่อยครับ นี่วงนี้ก็รวมกันก็ร่วมๆพันกว่ากว่านั่นแหละ มีมีชื่อมีชื่อคณะหรือเปล่า?